สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันด้านหน้าโครงการ Novo View ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเดื่อนะคะ บนถนนกรุงเทพปทุมค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นเมนนะคะ หรือว่าถนนหลักค่ะ แล้วก็โดยรอบนี้ค่ะยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อค่ะ ก็มีทั้ง CJ More 7-Eleven นะคะ Tesco Lotus ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ Big C ปทุมด้วย อยู่ไม่ไกลค่ะจากโรบินสันศรีสมาน แล้วก็ยังมีสถานศึกษานะคะ อย่างโรงเรียนสาธิตปทุมธานีด้วยค่ะ ด้านในโครงการค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัย โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดนะคะ มีความร่มรื่นค่ะ แล้วก็ถนนโครงการเนี่ยก็กว้างขวางมากๆค่ะ ส่วนโครงการนะคะก็มีทั้งสวนสาธารณะ มีสวนเด็กเล่นนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาใช้บริการกันด้วย ส่วนตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ที่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 399/117 ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาดพื้นที่ประมาณ 21.4 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ 2 คันนะคะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งพื้นที่นี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ เป็นโซฟาตัวใหญ่ได้ ชั้นวางทีวีค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีห้องใต้บันไดค่ะ ที่สามารถใช้เก็บของได้ด้วย และพื้นที่โซนนี้นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะจัดตั้งค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ หรือว่าจะเพิ่มเติมนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาไว้จัดเตรียมอาหารนะคะ ก็อาจจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ทางด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำให้1ห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านหลังบ้านค่ะ ก็มีพื้นที่นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อาจจะปูพื้นนะคะ แล้วก็ทำหลังคาเพิ่มค่ะ เพื่อทำเป็นพื้นที่ส่วนครัวไทย หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น2กันเลยค่ะ สำหรับห้องแรกค่ะจะเป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้นะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชั้นวางของ แล้วก็สำหรับห้องนี้ค่ะ จะมีกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ มีขนาดที่เล็กกว่าห้องนอนหลักนะคะ แต่ว่าความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือจะมีประตูสไลด์นะคะ ที่สามารถเดินออกไปเนี่ยเป็นระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำค่ะ เป็นห้องนอนนะคะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาทิเช่น ห้องพระห้องทำงานหรือว่าห้องแต่งตัวค่ะสำหรับห้องนี้เนี่ยก็จะมีกระจกบานใหญ่ค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 นะคะ จะอยู่กลางตัวบ้านค่ะ ให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านโนโววิลล์กรุงเทพปทุมธานี เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีปทุมธานี ขับตรงไปบนถนนกรุงเทพปทุมธานี 2.3 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดหนองปรง ขับเข้าไปในซอย 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะสนใจอยากจะเข้ามาแวะชมสถานที่จริงค่ะ หรือว่ามีข้อมูลรายละเอียดเนี่ยอยากสอบถามกับพวกเราเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายอีกมากมายเลยค่ะ ที่พร้อมให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ